สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 โดยศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เริ่มต้นด้วยสภาพภูมิอากาศโดยทั่วไปประจำวันนี้ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมตะวันออก พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออก ภาคกลาง ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อย สำหรับภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ทางด้านอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศ ปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวมทั้งสิ้น 61,586 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น81%ของความจุอ่าง ยังสามารถรับน้ำได้อีก 14,882 ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะ 4 เขื่อนหลัก ลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้น 18,381 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น74%ของความจุอ่าง สามารถรับน้ำได้อีก 6,525 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับสภาพน้ำท่า ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีปริมาณน้ำไหลผ่านสถานีวัดน้ำ C2 จังหวัดนครสวรรค์ วัดได้ 1,183 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ที่สถานี C13 จังหวัดชัยนาท ในอัตรา 949 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ด้านการจัดสรรน้ำในช่วงฤดูแล้ง กรมชลประทานได้มีการจัดสรรน้ำทั้งประเทศไปแล้วกว่า 1,915 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ กรมชลประทานระดมเจ้าหน้าที่ เครื่องจักรเครื่องมือ ประจำจุดเสี่ยง และติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด แล้วทั้งหมดคือภาพรวมสถานการณ์น้ำประจำวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ